I am survival in dangerous field. Grim Soul Survival by Richz9.
สวัสดีทุกคนนะครับมาต่อเกม Grim Soul Survival นะครับผม หลังจากที่เราได้ไปฟาร์มของมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปลุยกันที่ Forsaken นะครับ Dungeon Forsaken นั่นเองนะ รอบนี้เป็นรอบที่ 4 นะครับ ที่เราไปลุยได้ที่เราได้ไปลุยที่นี่นะ ความรู้สึกคืออะไร ความรู้สึกก็คือ ฉันต้องลุยอีกกี่รอบ <laughs> เพื่อที่เราจะมาทำแท่นภาคีนะครับ หรืออะไรนะ ตัวทรมานทุกคนตอนนี้ผมมี quest เหลืออยู่อันนึงครับ ให้ add เพื่อนอะใครเล่นเกมนี้รบกวนสักหนึ่งท่านได้ไหม โพสต์ใต้ข้อความทีครับแชร์ลิงก์ add เพื่อนทีได้ไหมเดี๋ยวผมจะ add ไปเป็นเพื่อนนะครับ จะได้ทำ quest เสร็จสักหนึ่งอันนะ โอเคหรือถ้าใครแบบ อยากให้ผม add ไปก็โพสต์ได้นะครับ มาช่วยกันหน่อย เราจะเล่นเกมนี้ไป ให้สุดดูซิว่ามันจะไปถึงไหนแต่ตอนนี้ฟาร์มของก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวนะ นี่วันก่อนผมก็ไปตุยที่นี่มาครับเดี๋ยวนะวาเกนเบิร์กอันนี้ไม่ไปแน่นอน dungeon นี่ไปที่นี่ครับ อะไรนะชั้นใต้ดินคุกของคนทรมานอะไรสักอย่างเนี่ยที่อยู่ใกล้ๆกับฟอร์ชิเคนนะ รอบนั้นลงไปชั้นแรกผ่านนะครับแต่รู้สึกว่าเราอยากได้ของมากกว่านี้ <laughs> ด้วยความโลภ พอลงไปอีกรอบนึงลงไปอีกชั้นหนึ่งเอ้าเสื้อผ้าพังอาวุธพังเรียบร้อยครับตุยไม่ได้ของอะไรเลย เดี๋ยวรอบนี้เราจะลองลงไปใหม่นะครับหลังจากที่เราเล่นด่าน Forsaken จบนะ ดูซิว่าเราจะได้อะไรกลับมาบ้างนะครับ เพราะว่ามันมีของ drop ไง ไป ขอบคุณน้องที่บอกให้ผมเอากระบองมาใช้งานด้วยนะ ส่วนพี่สิงโตพี่เสือขาวบอกว่าให้ยก ไอ้นี่ด้วยนะ ยกโล่ด้วยมันต้องกด คือโล่เราต้องถือไว้ก่อนหรือยังไงหรือเรากดยกไว้ก่อนแล้วเราก็เดินไปสู้ใช่ไหม ปุ่มเยอะแล้วเริ่มกดไม่กดบทเดี๋ยว <laughs> ปุ่มเยอะแล้วเริ่มกดไม่ทันครับนี่คือสาเหตุหนึ่งที่ผมไม่ค่อยได้เล่นเกมแนว อะไรอะคล้ายๆกับ Free Fire อะมันกดไม่ทันจริงๆทุกคนสมองสั่งการช้าครับ มันเรียกว่าโลกไหมอะแต่มันสั่งการไม่ค่อยทันอะจริงๆ <laughs> ตั้งแต่เป็นโลกนี้นะ จึม แล้วก็ขอบคุณน้องที่แนะนำมาด้วยนะครับว่าให้ผมลองเล่นแบบเกมบนคอมดูนะ พี่มีคอมไหมมี พี่มีโน้ตบุ๊กครับ <laughs> แต่ถามว่าถ้าซื้อคอมมาใช้ได้ไหมก็ใช้ได้แต่ไฟบ้านพี่มันไม่ค่อยเสถียรไง ถ้ามันดับปุ๊บก็คือคอม เมื่อก่อนอะซื้อคอมมาใช้อะ ตั้งแต่ที่มีเครื่องแรกยันเครื่องสุดท้ายประมาณ7เครื่องทุกคน แล้ว มันไปเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไฟดับแล้วมันเหมือนอะไรมันพังสักอย่างอะ <laughs> ตัวในคอมอะครับ เรียบร้อยก็คือแบบผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เลย แล้วเมื่อก่อนก็คือไม่ได้ซื้อไอ้เครื่องเขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องสำรองไฟมาด้วยไง ทีนี้พอเล่นบนโน้ตบุ๊กมันก็โอเคอะ อ๋อเดี๋ยวค่อยว่ากันครับเราอย่าเพิ่งข้ามช็อตเราเอามาเกมนี้ก่อน แล้วกลับมาเกมนี้ก่อนนะ คือ Dungeon Forsaken ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผม สู้ได้นะเอาจริงสู้ได้ สู้ไหวด้วยนะครับแต่ขอให้มีอาวุธพอรอบนี้ผมเอาชุดระดับที่3มามั้ง ก็จะถึงนิดนึงนะครับ แต่ตอนนี้เราเริ่มรู้เทคนิคในการสู้กับพวกนี้แล้วนะ ก็คือไอตัวเนี้ยไอตัวไหนวะตัวเนี้ย เราต้องเอาธนูยิงก่อนใช่ไหมจนเลือดมันเหลือพอที่เราจะ ป้าบมันทีเดียวได้เราก็จัดการมันได้เลยนะครับ เจ้าตัวติดพิษนะแรกๆมาเฮ้ยทำไมตัวติดพิษทำไมเลือดเราลดอ่ะ ลืมไปลืมสังเกตไปว่ามันมีตัวติดพิษอยู่แต่ถ้าเราใส่ชุดกันพิษมาก็ไม่ต้องระวังใช่ไหม แต่เราต้องพยายามเก็บชุดให้ได้ครับฟาร์มชุดให้ได้ ช่วงนี้ก็วิ่งวนอยู่แค่ป่าเขาลำเนาไพรนะฟาร์มของ ฟาร์มเศษหญ้าเศษผ้าอยู่ครับ ตอนนี้ไม้โอเคแล้วไม้มีเพียงพอแล้ว ขาดหญ้าเอามาค้าเป็น ผ้าอีกนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราใช้ทำอันนี้ไปเยอะเลยอะกระเป๋าไงตายไป 3-4 รอบอะกระเป๋าไปหมดเลยนะ วิ ทหารขี้เลือน ทีนี้ใน Dungeon Forsaken เราต้องระวังไอ้ ทหารหรืออัศวินด้วยนะครับ ผมก็เลยพกกับดักมาแต่ว่าจะใช้ให้มันคุ้มที่สุดเท่าที่จะคุ้มได้นะ ครั้งก่อนที่เล่นแรกๆก็คือแบบใช้ไป40กว่าอันใช้อะไรขนาดนั้น เดี๋ยวต้องมาลองฝึกดูก่อนครับว่าเราควรจะวางกับดักยังไงแล้วเราควรจะซัดมันยังไงนะ ถ้าเราใช้กระบองคีบมันจะดีกว่ากระบองธรรมดาไหม วิเจออัศวินแล้วเว้ย เพราะว่าไอ้กระบองคีบมันมีโอกาส เจาะเกราะได้ใช่ไหมมันมีความเจาะเกราะได้อะ โอเคก็ หลังจากที่เราแบบงมมานานนะครับ กับเกมนี้ ล่าสุดก็คือให้น้องชายที่บ้าน ช่วยลงม็อดให้ใน โทรศัพท์ของ Android ลงไม่เป็นไง <laughs> คืออยากรู้ว่าเราจะเล่นยังไงบ้างไง เอาไว้เป็นแนวทางแล้วเราค่อยมาทำคลิปอะ แต่ยังไม่ได้เล่นนะ เดี๋ยวว่าจะไปลองเล่นดู แต่คงไม่ได้อัดคลิปหรอก เพราะว่าอันนั้น ถ้าเราทำอันนั้นเราจะดูโกงเกินไปไง ใช่ไหม ยังไม่เคยลองนะ เดี๋ยวต้องลองไปเล่นดูก่อน แต่อันนี้เราก็ใช้ความสามารถของเรามาแบบ สุดๆจริงๆนะ รีดมาแบบ ฉันมาขนาดนี้ได้อย่างไร แต่ เหมือนในเนื้อเรื่องนะครับ การตายหนึ่งครั้งเราจะได้ประสบการณ์ในการเล่นเพิ่มขึ้นมานิดนึงอะ ยกตัวอย่างเช่น สมมติถ้าเราตายจาก อะไรนะ NPC ใช่ไหม มันเรียก NPC ป่ะ ตัวที่แบบ ผู้รอดชีวิตท่านอื่นอะ Excite ท่านอื่นอ่ะเรียก Excite แล้วกันนะ เราก็จะได้รู้ว่าบางทีเราก็อาจจะสู้มันไม่ได้ก็ได้ เพราะว่าอาวุธของมันที่มันพกมาบางทีมันตีแรงกว่าเราไง ใช่ป่ะ ตายหนึ่งครั้งเราก็จะได้ประสบการณ์ครับ โอ้ยทำไมมันแดงเถือกอย่างนี้แล้ว แต่มันยังเป็นห้องธรรมดานะครับ ไม่ใช่ห้องสุดท้าย ห้องสุดท้ายมันจะมีไอ้นี่ไง ไอ้ เขาเรียกอะไรล่ะ ไอ้นั่นน่ะ มันจะไอ้นั่นน่ะ <laughs> มันจะมีอะไรนะ ไอ้นั่นน่ะ ไอ้หีบอะ อุ๊ย หูยพัง ไอ้หีบที่มันจะมีของดีๆอะ แต่ตอนนี้ผมยังลงชั้น2ไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าต้องทำโต๊ะทรมานก่อนครับ แล้วเห็นเขาว่ากันว่าถ้าเราทำโต๊ะทรมานเสร็จเราต้องไปลงดันเจี้ยนนักถูกทรมานอะไรสักอย่างป่ะ ที่ต้องไป ใช้คำสาปเรียกมันกลับมาใช่ไหม มันเป็นเกมที่ มันลึกลับดีนะ เอาจริงต่างจากเกม Last Day พอสมควรอะ ทั้งที่คนพัฒนาเกมเป็น เขาเรียกว่าแก๊งเครือเดียวกันนะ ดูสิเดี๋ยว ตึ้งผมว่ารอบนี้กำยานครบแน่ๆ ไอแท่นภาคีอะครับ ได้กำนานไอ้กำนาน ได้กำยานครบแน่นอนเลยนะ ต่อไปขาดอะไรขาดเทียน โซ่แส้อะไรพวกนี้มั้ง ค่อยๆทำไปนะ คือผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะทุกคน ไอ้ที่ช่วงที่ไม่ได้ลงคลิป เกมนี้ก็คือไปฟาร์มนะครับ เข้าใจตรงกัน <laughs> คือที่ไม่ได้ลงทุกวันก็เพราะประมาณนี้แหละ มาค่อยๆย่อง ยังไงออกมาสิเว้ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย อ่ะไอ้นี่เห็นก่อน จริงๆน้องบอกว่าให้ใช้กระบองหนาม2อันก็น่าจะพอใช่ไหม ชุดหนาๆ1อันแล้วก็ยาอีกหน่อยนึง ผมไม่ค่อยได้เอาผ้าพันแผลมานะครับ ถึงแม้ว่ารู้ว่ามันจะแบบ ช่วยได้ดีก็ตาม เลือดขึ้นไวก็ตาม แต่ว่าไม่ค่อยได้เอามาใช้ ส่วนใหญ่จะใช้อาหารมากกว่าไง ความงกครับ ผ้าพันแผลมันใช้ไอเนี่ย มันใช้ผ้าเยอะ เฮ้ยแต่ ทุกคน ในส่วนของเมนูการเปิดไพ่ครับ ที่มันมีตัวตลกอะไรสักอย่างนั้นนะ ผมไปเลเวล40แล้วนะคือสามารถสลับการ์ดได้2ครั้งแล้วอะที่ใบเดิมอะ เฮ้ยมันมีประโยชน์มากครับทำให้เราสามารถได้อะไรนะคล้ายๆกับตะอุ๊ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 ใจเย็น นี่ท่านอยู่ไหนวะกับดักกับดักกับดักเฮ้ย โดนฟัน ลืมเลยอะเมื่อกี้พูดถึงไหนอะ เปิดการ์ด2ใบใช่ไหม ค่อยๆทำไปนะครับ ส่วน การช่วยเหลือ นักระบาดอะ ผมก็ใช้ เขาเรียกอะไรอัพไป2อันแล้ว <laughs> ช่วยได้ไม่กี่ครั้งเอง เนี่ยมันมีระบบอื่นที่นอกเหนือจากเกมที่เราเคยเล่นครับ คือถ้าเราอัพหลายๆอันนะตัวละครเราก็จะถึกบึกบึนโจมตีแรง damage แรงขึ้นใช่ไหมครับ ทีนี้ผมขอถามนิดนึงดิ คือตอนนี้ skill อ่ะเราเขาเรียก skill ใช่ไหม เราเลือกได้สามอย่างใช่ไหมปกติอะแต่ผมเห็นมันมีเพียบเลยนะประมาณ16ช่องได้อะ16ถึง20ช่องได้อะ ผมอยากทำเพิ่มผมต้องไปที่ไหนอะมีใครพออธิบายได้บ้างไหมครับ หลายคนบอกว่าเกมนี้หาคนเล่นยากมากเลย หาคนทำคลิปยากอะแต่คนเล่นน่าจะเยอะอยู่เหมือนกัน ผมไม่รู้เหมือนกันเลยนะอันนี้กำลังตามหาอยู่เดี๋ยวค่อยๆหากันไปครับ เป็นการเรียนรู้ที่แบบต้องเรียนรู้ค่อยๆเรียนรู้กันไป ยองๆไปก่อนนะเมื่อกี้ ตรงนี้ขอเปิดประตูนี้ก็มาแล้ว ตัวใหญ่ไม่มาใช่ไหมโอเคขอฟันหน่อย ของต้องใช้อย่างประหยัดแต่ว่าเราก็ต้องคราฟให้มันเอามาใช้งานได้อะ ไม่มาใช่ไหมขอย่องขอเฮ้ยรู้ตัวว่ะ เดี๋ยวเราต้องวางกับดักครับ นี่ตามมาตามฉันมา วางทันปะวะ มานี่มานี่ เดี๋ยวต้องใช้สัก3จุดแต่ผมว่านะเดาๆเอา วางตรงไหนดีตรงนี้ได้ไหม แถวๆนี้มา จุดหนึ่งผ่านไปอีกจุดหนึ่งจุดนึง เอาไง มานี่นี่ตี2ทีแล้วหนีโดนไปอีกจวกหนึ่ง มันน่าจะมีดาบที่ตีเร็วกว่านี้สักนิดนึงนะ วางทันปะวะ ออกก่อนแล้วกันเดี๋ยว <laughs> โอเค เข้ามาคือมันไปเลยเหรอมันกลับไปเลยใช่ไหมเฮ้ยแต่มีน้องคนนึงบอกว่ามีเทคนิคการปิดประตูเปิดประตูนะกับการโจมตีซอมบี้อ่ะ หรือเราควรจะไปดูช่องนอกมาก่อนแล้วเราค่อยมาทำของเราดีวะ <laughs> มาฝึกเป็นแบบของเราดีวะ เอ้ย อีกสัก2จุดพอไหม3จุดดีกว่ากันเหนียว ข้างนอกตรงนี้อีกจุดหนึ่ง มา ไทยลิส Z9 นะครับชื่อ มา ตามมาฉันอยู่นี่ นั่นแหละกับดักลดไปตั้ง30ทุกคน มานี่เอ้ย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 มานี่ขึ้นแหม เอ้า วางเกินไปอัน <laughs> วางเกินไปอันหนึ่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปลุยครับ ค่อยๆไป ทางยังอีกยาวไกลทุกคนเรายังเปิดไม่เจอห้องสุด ยังไม่เจอห้องสุดท้ายนะ ตัวอะไรอ่ะอ๋อโอเคไม่ใช่อัศวินเฮ้ยตัวต้องสาปป่ะเนี่ยมันมีประตูครับแต่มันต้องมีเทคนิคในการสู้หน้าประตูแน่เลยปัญหาคือ ยังไง มันทำยังไง for chicken ครับมาแล้ววางกับดักก่อน <laughs> วางกับดักก่อน อัศวิน for chicken ครับ โอเคคลิปก่อนหน้าโน้เลยมีน้องบอกว่าเราสามารถเหยียบกับดักตัวเองได้นะพี่ โอเค อุ่นใจไปหนึ่งเปราะครับ คือถ้าเรา เหยียบแล้วไม่เป็นอะไรแสดงว่า เลือดเราก็จะไม่ลด นะครับทำให้เราเล่นง่ายขึ้นมาไปเลย ฉันอยู่ตรงนี้นายมาหน่อยหัว มานี่เร็วอีกนี่ อีกทีนี้มาตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยตัวหนึ่งใช้แค่3อันใช่ไหม เฮ้ยมันมีประโยชน์มาก เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แล้วถ้าสมมุติเราเอาไปใช้ที่ป่าล่ะ ถ้าป่า2กะโหลก3กะโหลกอะโดยใช้กับดักอะ แต่มันจะคุ้มไหมอะ มันเหมือนจะไม่คุ้มนะ เออ หรือเราจะคราฟเก็บไว้เยอะๆดีอะกับดักมีประโยชน์มากจริงนะ ทำไมเพิ่งคิดได้ตอนนี้ แต่มันใช้ทองแดงเยอะมากครับ ต้องไปขุดเผาขุดเผาอะ เป็นเกมที่ ดูดเวลาเราอีกแล้ว <laughs> พอเกม Last Day เลยดูดเวลาไปเยอะมากครับ ดูดเวลาจนน้องๆหลายคนบอกว่าพี่ไม่เล่นเกมอื่นบ้างเลยเหรอพี่เล่นแค่เกมนี้เหรอ โอ้นี่ก็คิดเหมือนกันอยากเปลี่ยนไปเล่นเกมอื่นบ้างเหมือนกันแต่ว่า มันก็ต้องเล่นเกมนี้ไปด้วยนะเพราะว่าอีเวนต์มันก็เยอะเหลือเกิน เราก็จะทิ้ง คนดูเก่าๆไม่ได้ แต่ก็กำลังหาเกมที่แบบเล่นแล้วจบอยู่นะ เล่นแล้วจบคือแบบจบเล่นแล้วจบเลยอะ <laughs> ไม่ต้องมานั่งเล่นใหม่อะไรแบบนี้คล้ายๆเกม Plant vs Zombie ก็จบไปแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีคนดูก็ตาม <gasps> เศร้าเป๊บ มันก็ไม่ใช่เกมแนวนิยมเท่าไหร่นะ ตอนนี้กำลังสนใจกลับไปเล่นเกมเก่าๆอยู่ครับยุค 80 90 อะไรแบบนี้ ซึ่งเราเข้าใจได้ว่ามันเป็นเกมเฉพาะกลุ่มนะ แต่มันเป็นความสุขของเราทุกคนเราต้องหาความสุขให้กับตัวเองครับ ไม่เครียดด้วยแล้วก็ไม่ซีเรียสด้วยนะ ถือว่าการเล่นเกมนั้นเป็นการผ่อนคลายให้กับเราแล้วกัน ถึงแม้ว่าบางทีเราจะเล่นแล้วเรารู้สึกว่าตึงเหลือเกิน ตุง มานี่ แล้ว Forsaken เนี่ยคือเวลาเรามากี่รอบนะครับแมปมันเปลี่ยนทุกรอบ นะ พอมันเปลี่ยนแล้วเรารู้สึกว่าฉันจะเอาชีวิตรอดจากด่านพวกนี้อย่างไรดี เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไม่มีอะไรเลยเหรอ ไปะนั่นลุยครับ จะอุ๊อุ๊ อุ๊อุ๊โหซอมบี้กี่ตัวเนี่ย เดี๋ยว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  เลือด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 โอ้โห เป็นคนที่เล่นเกมนี้แล้วไม่ค่อยห่วงเลือดตัวเองเลยไม่น่าละทำไมตุยบ่อย เฮ้ยเราหิวน้ำอะน่ะ ห้องสุดท้ายป่ะไม่ใช่ห้องสุดท้ายนะ เออ เอาสิมา เรายังไม่เจอห้องสุดท้ายนะครับห้องท้ายสุดที่มันมีบันไดอะ คือห้องนั้นมันจะมีของดีครับ level up แล้ว85แล้วทุกคน กว่าจะขึ้นแต่ละเลเวลเอาเสื้อพัง ก็ต้องกลับไปเอาเสื้อผ้าสินะไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่น ห้องนี้จบก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรากลับไปเอาเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวรอบหน้ามาเล่นต่อกันใหม่ครับยังไงแล้วก็เราก็ยังอยู่ที่นี่นะ Forsaken เนี่ยเฮ้ยมาเยอะเกินอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยหิวเลือดก่อนดิเฮ้ยเอา เอ้า โดนกับดักตุยเลย
เธอไม่ต้องมารักถ้าฉันไม่ใช่คนรัก เธอไม่ต้องมาทักเราไม่ได้เป็นอะไรกัน เธอไม่ต้องมารักเพราะฉันไม่ใช่คนสำคัญไม่ต้องมาทำ เหมือนฉันเป็นของเธอ